สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมอ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในช่อง PAO Travel นะครับผมอ่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราไม่มีอะไรมากมายนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมผมก็อยากจะเข้ามาฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาช่วยกันนะครับผมในการกด Subscribe Channel ใน YouTube ผมด้วยนะซึ่งตอนนี้นะครับผมช่องทางในการติดตามผมนะครับในคลิปนี้เราจะมาบอกกันดีกว่านะครับว่าเรามีช่องทางในการติดตามอะไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่แบบอยากติดตามผมนอกจากใน Channel YouTube แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเข้ามาบอกแล้วกันนะครับซึ่งผมมีช่องทางในการติดตามอยู่หลากหลายแบบด้วยกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผมหรือว่าเป็น Facebook Fanpage นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ Channel หลักเรานะครับซึ่งเรามีช่องทางในการติดตามเยอะมากๆในคลิปนี้นะครับเราจะมาบอกกันเนาะใน Channel PAO Travel นี่แหละนะครับผมเพราะผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูผมอยู่นะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเรามีอะไรบ้างมีผลงานอะไรบ้างที่ให้เราติดตามเนาะนอกจากใน Channel YouTube หลักเราใช่ไหมครับอยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่ามีอะไรให้ติดตามบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาบอกกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้ติดตามบ้างซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าช่องทางในการติดตามผมนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางในการติดตามที่แบบง่ายมากๆเลยนะเพราะว่าเรามีครับ Facebook มีครับ YouTube นะครับ Facebook Fanpage สามารถติดตามได้แบบเต็มที่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ให้แล้วกันนะครับผมในส่วนของชื่อนะชื่ออันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ นะครับผมในส่วนของชื่อของ Channel นะครับ YouTube ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นคันด้านซ้ายให้แล้วกันนะนี่ผมใช่ไหมด้านซ้ายผมนี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านบนแล้วกันนี่ครับชื่อ Channel นะครับ YouTube ผมนะครับอ่าเราพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับก็ไปดูได้นะขับไปนะครับผมจะไปชื่อ Channel นะครับผมอ่าไม่ใช่ชื่อ Channel นี่นะชื่อ Facebook Fanpage ผมแล้วกันนะครับนี่ชื่อ Facebook Fanpage ผมนะครับเดี๋ยวขึ้นให้เช่นเดียวกันเลยนะครับสามารถเข้าไปกันได้ไปกดไลค์แฟนเพจผมได้นะสำหรับใครที่อยากกดไลค์แฟนเพจผมนะครับเข้าไปกดไลค์ได้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็จบท้ายด้วยเป็น Facebook ส่วนตัวผมนั่นเอง Facebook ผม นี่ผม Facebook ผมนะเข้ามากดไลค์ Facebook ผมได้นะผมนี่ครับมานะครับไป add เพื่อนได้กดติดตาม follow แอดเพื่อน Facebook ผมได้นะนี่เราคือให้ทางด้านซ้ายเรียบร้อยนะครับใช่ไหมด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านขวาเนาะเราขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผมคุณสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับผมและนอกจากนี้นะครับเรายังมีช่องทางในการติดตามในรูปแบบอื่นด้วยนะครับผมโอ้โหคือแบบช่องทางในการติดตามเรามีแบบหลายรูปแบบมากๆคือผมเปิดแบบคุณรูปแบบไปนะอ่ะขับไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช่องทางในการติดตามผมนะครับในรูปแบบของ TikTok กับบ้านนะครับผมอ่ะ TikTok ผมก็เล่นนะอ่านะครับ TikTok ผมนะครับเดี๋ยวจะซื้อ TikTok นะครับผมมาไว้นะทางด้านซ้ายแล้วกันนี่ผมเอามาได้เลยนะครับผมใครที่อยาก add TikTok ผมนะครับ add ได้เลยนะครับผมนี่ครับชื่อ TikTok ผมนะครับขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยเนาะ add ได้เลยนะครับ add เป็นเพื่อนได้นะมาพูดคุยกันได้นะครับผมในส่วนของ TikTok เรานะครับมาดูกันได้ผมอ่านะครับ คือแบบนอกจาก TikTok แล้วนะครับเรายังมีช่องทางในการติดตามรูปแบบอื่นหรือเปล่าครับในส่วนนี้นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับผมในอนาคตข้างหน้านะครับว่าเราจะมีผลงานอะไรต่อไปนะครับผมนอกจากผลงานใน YouTube นะครับผมนอกจากผลงานใน Facebook Fanpage นอกจากผลงานใน Facebook หลักผมใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากผลงานใน TikTok แล้วเราจะมีอะไรให้ติดตามต่อไปหรือเปล่านะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับผมเราจะมาทยอยอัปเดตผลงานผมนะครับใน Channel PAO Travel ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่า Channel PAO Travel จะไม่ใช่ Channel หลักนะแต่ว่า Channel PAO Travel นะเป็น Channel ที่ผมก็ใจทำมากๆนะครับแล้วก็มีใจใส่กับ Channel นี้มากๆมากกว่า Channel หลักเลยด้วยก็ว่าได้นะครับผม Channel หลักเรารีวิวเกม cast เกมใช่ไหมครับก็จะไปแบบว่าทำคลิปเกี่ยวกับเกมเราไม่เห็นหน้าผมหรอกนะแต่เข้าไป Channel นี้คุณจะเห็นหน้าผมตลอดเลยนะผมจะมาอัปเดตหน้าให้เห็นตลอดอ่าบางคนจะเบื่อหน้าผมก็ไม่เป็นไรนะผมเข้าใจนะครับผมอ่านะครับก็สามารถเข้ามาติดตามผมได้นะตามช่องทางที่ผมบอกไปเลยนะครับผมอ่านะครับนี่เราบอกช่องทางไปหลายๆช่องทางเลยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาย้ำกันใหม่ละกันนะครับเผื่อว่าบางคนดูตอนต้นคลิปไม่ทันไม่เป็นไรนะเราจะขึ้นให้ใหม่ละกันนะครับมาครับผมก็ตอนนี้นะผมเราจะพิมพ์คำชื่อนะครับนี่ครับเป็นชื่อของ Facebook ผมนะครับมาชื่อ Facebook ผมนะครับชื่อ Facebook Fanpage ผมนะครับมาเราขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับจะขอเป็นชื่อนะครับของ Channel YouTube ผมนะครับ Channel หลักนะครับผมแล้วก็เป็น TikTok ผมนั่นเองนะครับเราจะขึ้นให้ด้านนี้นะครับผมอ่านี่ครับผมก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้นะตามช่องทางเหล่านี้เลยนะครับที่เราพิมพ์ขึ้นมาให้หมดนะครับอ่าติดตามไปคุณช่องทางนะครับผมรวมไปถึง Channel ใน YouTube ผม Channel นี้ด้วยนะครับผม PAO Travel คุณสามารถเข้ามาติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากเข้ามานะฝากเข้ามาส่งเพื่อนนะครับมากด subscribe มากด follow กันเยอะๆเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมให้กับผมนะผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับชอบดู channel ผมอันนี้สิผมมั่นใจแต่ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกล่าวว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมเปานะครับผมก็จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อน สวัสดีครับ